계속 운전만 해.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้ามาด้วยนะจ้า
ทำอะไรอ่ะ
รางวัลมาม่านี้
ได้รางวัลอะไรอ่ะฉัน
หน้าหีแห่งชาติ ก็คือหน้าเธอ คือรู้อยู่แล้วว่าฉันจะด่า แบบหน้าแบบหมัดมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วพอกูด่าก็หัวเราะเลย วันนี้เรากลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการ reaction ที่หนก่อนเราได้รับกระแสตอบรับดีมาก คือหลายคนก็ได้มาดูคลิปของช่องเราด้วย
คนดูตั้ง 4,000 วิวเธอ
ใช่ 400เดี๋ยวเราไป reaction ว
ไม่ใช่วง
ง HYOLYN
เลยเหรอ เพราะทุกอย่างแล้ว
ซึ่งฉันก็รู้ว่า
อะไร
เจ้าของเพจแม่ดำคนเรือเมืองดูหนูอยู่ บอกเลยว่าให้หนูได้พักบ้าง
มีหนูเหรอ
เดี๋ยวได้พักบ้าง โอเค เดี๋ยวเป็นของเธอค่ะดิ
ไม่ให้อย่านะ
เดี๋ยว reaction กันเลยดีกว่านะคะกับ Layin' Low ซึ่งปีนี้ดีใจที่นางได้ขึ้น คือปกติอะ ก็ไม่ได้ขึ้น
ทำไม
ตั้งแต่ทำโซโล่มาเหมือนยังเหมือนเพิ่งได้ขึ้น หรือไม่ก็ขึ้นตอนช่วงเป็นโซโล่แรกๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่จริงอะเพลงนางคนได้ขึ้นตั้งแต่นั้นแล้วแหละ Dolly Dolly เพลงแบบเพลงซีซีอะไรคนได้ขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเพลงนี้กันดีกว่า ว่าแม่จะฟ้าหรือเปล่า
เลยเหรอ
เอาละชีตำรวจจับแล้วเพราะชีไปขโมยวิก
ที่ใส่ไม่ดี
แล้วเธอทำไงชีชวนชีบอกตำรวจว่าชีเต้นมาบ่อยนะ
เตือนตำรวจว่าฉันฆ่าเองรู้ไหม
ใครฆ่าเลย
ใครฆ่าเรีย
ใครฆ่าอีก3คน
ต้องใจดูมากอะ มันเป็นหนังมันเป็นหนังอะ
เธอใจ
เอา
คือถ้าขึ้นแล้วอะช่วยแบบ เต็มที่เลยอะอ๋อกับบีบีอันนี้ด้วย
ชูแมน
โอเค นุ
อะไรนั้น ชีห้อยเหรอ
ชีเอ้ย
ตกใจฉันไม่เห็นว่ามันคืออะไรดอกโอ้
ฉีกโชว์เลย
นูเตียงชีลอยปลา
เหี้ย
แล้วเป็นของจริงๆแล้วเป็นซีจี
กูบอกแล้วกันอื่นๆไปเปียจ้างนางคุ้ม
อ๋อพอเลยิ่งโลไงเธอแบบ ชีเดินกลางอากาศแล้ว
ที่สุดพอชีเล่นสลิงได้ปุ๊บชีไม่หยุดละ
ชีได้
<laughs> ตอนไอ้นั้น รองทับเลย เหมือนอินเดียน่าจะมีปัญหานิดนึง
เออ
One two three four.
โอ้ยฉีกแล้ว
Boy Crucho รวยละตอนนี้คือแดนเซอร์นางอ่ะรวยกว่านาง
โหแบบ
<laughs> เพราะนางจ้างมาทุกงาน
เบอร์
เพลงอะไรวะ ต้องไปฟังนะ เหมือนโคค่าอินบัตเตอร์เลยอะ
거기까지만 생각했던 불장난
แล้วเสื้อคือเสื้อตอนนั้นหรือเปล่า รอบ vocal วะที่ร้องกับมินยองอะ
ชี
เออ
จบ
อุ้ยอันนั้นพุ่งขึ้นมาด้วยขนนก
โอ้ ชีโมโหละควีนต้องไม่ให้ชี
อ๋อชีใช้
โมโหละ
background สีแดงเพื่อกลบชุดที่อยู่ข้างใน
ได้
แต่คือเห็นตั้งแต่ตอนบนสลิงละ ทำไมเราแซวอ่ะแล้วมันปังมากเลยนะ เราแซวเพราะมันปังไง
ชีตั้งใจให้อย่างแล้วจ้า
ชีไม่ใช่เห็นสีแดงครับเมื่อกี้
จบ
เศร้าแต่ไม่เศร้ามากแต่ว่าแซบอยู่แต่ก็แอบเศร้า
แอบ
อ๋อ
อ๋อว่าชียิงผู้ชายไงเธอ
เพราะผู้ชายไม่รักดีไง
เออ
ผู้ชายเลวทุกคนไงเธอนึกออกปะ
ไปแท้ปะ ไม่ชอบมีแบบนี้เลยอะ
ชีไม่ได้โดนจับเพราะว่านั้นนะ
เพราะผู้ชายมันเลวทุกคน
อ๋อเธอจะเข้าใจละ story อันตำรวจมาดูที่เกิดเหตุว่าเกิดจากอะไรขึ้นแล้วนางก็มาโชว์แสดงให้เห็น
เออว่าเกิดอะไรขึ้น
get ไหม เออว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือขโมยวิก
เพราะชียิงเอง
เดี๋ยวไปดู
ชีไม่พอใจเหรอ
อีกอันนึงเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วกับ You Know Better ซึ่ง You Know Better ฉันชอบเพลงนี้มากฉันอยากให้คุณไปฟังจริงแบบที่สุดแล้วก็ดีใจที่นางเอาเพลงนี้มาแสดงด้วยเพราะว่า เกาหลีน่าจะ mass ได้ไม่ยาก
ซีนสามละ ใครคือฆาตกร
อ๋อมันน่าจะ sync กับบีบีแน่เลยฉันว่าไม่ได้ดูบีบีไง
เอาละ เอาละอุ้ย
ห้องไต่สวนหรือเปล่า เลือกเพลงดีมากเลยอ่ะ
악몽에 시달려 오늘도
ฉันไม่เคยฟังเพลงนี้เลย เคยฟังไหมวะ
난 언제부턴가 더
MV ลงทุนมากแบบ คือหมดทั้งค่ายอ่ะ
เทปหน้าตักเลย
หมดหน้าตักเลย เดี๋ยวให้ดู MV
자신이 없어 왜 강한 척하는지
โอ้
นะ
네가 더 잘 알잖아.
มาแล้ว
놓치고 싶지 않아서
นี่สินะ คู่สมน้ำสมเนื้อ
โอ้
เอาละ
ชีต้อง
ไม่ยอมละ
ชีไม่ยอม
ซีบอกโมโหแล้วนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จะปลอบประโลม
내가 더 잘 알잖아.
ดอก
네가 더 잘 알잖아.
อู้
ไม่เหรอเอายัง เอามีเพลงนึงอีกเพลงนึงของบีบีหรือเปล่า
ใช่
ฉันไม่เคยฟังเลยนะ
เพลงนั้นเพลง ในรายการอะ เพลงในรายการ Street Woman Fighter Street Man Fighter
อ๋อ เดี๋ยวมาฮีเดี๋ยวมาแฮะ
โอ้ ชุดแบบ ชุดลอย <laughs> แหวกต้องการเราจะ
ธาตุไฟกับธาตุน้ำเธอ ความพิ้วไหวกับความร้อนแรง
อุ้ยหมวกชีมาละเหมือนนั้น
เพราะอะไร ใส่หมวกว่าอะไรเธอ อ๋อนางใส่ตอนมาหาผู้ชมด้วยนะ
Look at my lips, look at my lips.
เพลงนางเหรอ
ใช่ my lips, look at my hips. That's what I Listen, look at my cheek, cheek, yeah, that's เออ
เข้าปากมาก โอ้โซโล่เหรอ
โอ้โห โอ้
การสานาคาหรือเปล่าเธอ
ใครเป็นนุ่น
นี่อ่ะนุ่น
นี่ไง
แต่งออกมาละ
โอ้ โอ้
ดอก เนาะ inner อ่ะ
โอ้โหเนออินใจ อินใจ
จบ
เออช่วยทักทาย
TL ละ อุ้ยไม่ตก ไอ้กล้องสวิตช์ทันเร็วดี
โอ้โห โอ้โห
อร่อยเนาะ
หล่ออะ
เลือกเพลงดีด้วยอ่ะนางน่าจะเลือกเองหมดเลย เออกาสนาคา
เออ นี่น่ารักอะ จบ รู้ยังใครเผา
ดีอ่ะ
ฉันว่า
หรือ
โอ๊ย
มันเป็นเพราะเราเป็นกระเทยวะเธอเราเลยชอบ
ไม่เกี่ยวเธอร้องเป็นกระเทยเธอเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชาย
เอาจริง อ้าว
ชายแท้กับหญิงแท้ด้วยกันมันจะเป็นกระเทยได้ยังไง
อ้าวนี่ บีบีนี่ แต่ว่าไม่ได้ใส่สีแดงอ่ะอันนี้ ดีมากแบบ story ดีมาก
ไอ้นั่นฉันว่าเพลงบิวด้วยอ่ะเดอมัน
ใช่คือจัดลำดับโชว์ได้ดีมาก
โซ ขนาดว่าตัดสองคลิปอ่ะโชว์แบบดวง inner ยังไม่ตกเลยอ่ะเออ
เดี๋ยวอารมณ์ยังแบบยังต่อเนื่องกันจริง
เออ
ดีอ่ะดีมากแล้วก็ดีใจที่นางเอา You Know Better มาจริงๆนะมันดีมากจริง
ไม่ใช่ต้องขนอะไรมาเยอะเลยอันนี้เขาเรียกคือเล่นเลยอันนี้แหละเขาเรียกว่า perform จริงๆอ่ะ
ๆใช่ คือเตียงที่นางซื้อเดี๋ยวนางเอากลับไปไว้บ้านต่อเลยเพราะคือนางกะจะซื้อมาอยู่แล้ว
เหรอ อ๋อเพราะว่าทำไมถึงไม่ไปยุ่งเลยกับเตียงนั้น
ใช่คือคิดไว้หมดแล้ว ใช่เดี๋ยวมันพัง
คือแบบอย่านะเดี๋ยวสกปรก
ก็คือเตรียมเลย
แต่ว่าสีเอ้ยเลือดเต็มหมดละ ฟิวยิน
ไม่เป็นไร นางเดี๋ยวนางนู้นเองนางแค่นอนเลือดก็หายแล้วเพราะนางเยี่ยวแตกแซบเยี่ยวแตกเลยออกปะจริงแซบจริงดีใจอ่ะอยากให้นางมาหลายๆ
เลือดอ่ะ
stage อยากให้แบบ กลับยุคนางกลับมาอีกอะเพราะว่าแบบว่ายังเป็นคนมี passion นำเพลงอยู่ตลอดเวลาเลย
งานปลายปีจ้างนางเถอะวะ
จริงจ้างนางมาคุ้มเลยอะคนเดียวอะ ที่สุดปรบมือปรบมือ
ชีโหนได้หมดแล้ว
นะคะยังไงใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าเป็นแฟนคลับของวงที่ react ไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะซึ่งก็ส่วนตัวพวกเราก็นั่นแหละดูตาม reaction แต่ละอันที่ลงไปเพราะว่าตัดจะตัดรอบเดียว นะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันแบบว่าเป็นกำลังใจให้ชอบโชว์ใครชอบหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์กันมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยก็จะมีทำคอนเทนต์ออกมาแบบเรื่อยๆเลยแต่อาจจะลงช้านิดนึงก็อย่าด่ากันนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
Subscribe
When I move นั่นนะเนี่ยเพลงธีมปีนี้เพลงธีมปีนี้
ฮะ รับรางวัล เหรอ
You got me lay low, you got me lay low. My tears are running down, up and punishing.